สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อังเพื่อนทุกคน
สวัสดีคร บ
มาพบป้านิดกับลูกชายทางช่องม๊า พา Eats อีกแล้วนะคะ วันนี้ป้านิดทำอะไรนะ
มาม่าเป็ดพะโล
มาม่าเป็ดพะโล้
้ เป็นมาม่าจริงๆแล้วก็เป็นเป็ด
<laughs> ใช่ใช่
ที่เป็ดพะโล้เราซื้อมา
<coughs> เป็ดพะโล้ซื้อมา
ซื้อมากินก็เลยอืมพอดีว่าอยากกินมาม่าก็เลยเอาเป็ดพะโล้มาใส่กับมาม่าเป็นมาม่าเป็ดพะโล้
ใช่ใช่มาม่าเป็ดพะโล้ใช่แล้วก็มีผัก
ของแท้ <laughs> ของแท้เลย
ประดับเล็กน้อย
อืม
มีไข่
โหน่ากินมากอืมดูดิคุณผู้ชมนี่ให้ดู
น่ากินมากมากินด้วยกันเพื่อน
น่องโอ้ร้อนร้อนๆเลยดูควันขโมงเลยเพิ่งทำเสร็จเลยเพิ่งทำเสร็จเลยอืมใส่กับผักคะน้า
<coughs> น่อง น่อง เพิ่งจะเพิ่งจะต้มเสร็จ ใส่ใส่ผักคะน้า
แล้วก็เติมปรุงรสไปอีกนิดหน่อยพวกพริกเผาอะไรอย่างเงี้ยอืม
พริกเผา พริกเผาอย่างแซ่บเลย
อร่อยอร่อยอร่อยแน่นอน
ชิมน้ำ
อ่ะ วันนี้ทำกินกันง่ายๆเนาะ
ทำกินง่ายๆ
กินง่ายๆวันนี้
ก็ไม่เชิงง่ายนะ
<laughs> แต่กินอย่างนี้มันอืม เป็นไงใช้ได้เนอะ
หอมอ่ะ
อร่อยคุณผู้ชม
หอม
ไม่ต้องทำอะไรมากก็แค่ซื้อมาม่ามาใส่ผงแล้วก็ปรุงเพิ่มตามความเผ็ดที่เราอยากกิน
ง่ายอร่อยลองทำกินดู
นี่คุณผู้ชม อันนี้จอง จองแต่ร้อน
ยังร้อนอยู่
อือหือ
เปื่อยไหมครับ
ไม่ถึงกับเปิด
โอ้ย
โอเค อือหือ
อืม ยังร้อนอยู่
อื้อหือ คุณผู้ชมดู เป็ดเพียบเลยอ่ะ เพราะอยากกินมาม่าเป็ดพะโล้ ง่ายๆ ซื้อมาม่ามา ซื้อเป็ดพะโล้มาใส่กันเป็นมาม่าเป็ดพะโล้ของแท้ นี่ดูคุณผู้ชมหือควันออกเลยอ่ะ
ใส่พริกเผาไปด้วยยังแซ่บเลยอ่ะ
อืม อือหือ
หอม
อื้อหือ อืมใช้ได้นะแม่เนาะ พริกเผามันใส่กับพริกเผาไปเข้ากันแหละ
ใช่ใช่ใช่ หนา
อืม ไข่ต้มด้วย
ใส่ผักคะน้ามันเข้ากัน
อืม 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 พะโล้ของแท้ อืม
อันนี้ส่วนไหนส่วนเนื้อ
แม่กินส่วนเนื้อไปเรากินส่วนน่องเพราะว่า
ไม่กินส่วนเนื้อ
มันไม่ไม่มันไม่ได้เปื่อย มันเป็นเป็ดพะโล้ไม่ได้ไม่ได้ต้มจนเปื่อย
อืม อร่อย แบบเปื่อยนะ
อืม
แต่ไม่ถึงก็เปื่อยจนลุ่ย
อืม อันนี้มันต้องใช้แรงฟันหน่อย
อืม อืมอร่อย
อืม อืม สะใจ
หอมเครื่องมันนะ
อืม ผักนี่ ตามใจเราเลยอยากกินผักอะไรแต่ ปกติก็กินมันเขาใส่คะน้า
ใครชอบกินผักอะไรก็ใส่ อืม
อืม
แซ่บจริงๆเพื่อน
อืม อืม
ควันโกเลยร้อนอยู่
สะใจมาก
ร้อน
อืม แต่เป็ดพะโล้ร้านเขาไม่มี ไม่ไม่ไม่เขาเรียกนะ
ไม่ค่ะ
ไม่สาบบางบางที่ทำไม่เป็นเขา
อร่อย
เขาผัดมากินไม่ได้มันสาบมันแรงเนาะสาบเป็ดเนาะใช่ไหมต้องคนทำเป็น
เนื้อเป็ด ขโมยฝั่งหนู
อืม
เนื้อเป็ด
อืม
อันนี้เนื้อล้วนๆไม่มีกระดูก อืม
อืม
นุ่ม
อืม อร่อย อืมสะใจอ่ะ ได้แท้เป็นน่องๆหลายๆน่องอืม อร่อยมากคุณผู้ชม เดี๋ยวน้ำจะแห้งเอาเนี่ยซดน้ำกันแบบเอออร่อยอ่ะ
สดแต่น้ำ <laughs> น้ำอร่อย
ใส่พริกเผาไปแล้วแบบนัวเลยอ่ะ อืม ร้อน
ร้อน
อืม
เป็นไงแม่บอกใส่คะน้าเข้ากันไหมล่ะ
อืม กินกับคะน้าเข้า อร่อยดี ชอบชอบ
หอมมาก
ผักแน่นๆเนี่ย เครื่องก็แน่น
<laughs>
อืม อร่อยไหมล่ะ อืมคุณผู้ชมดูดิ ใส่น่องไปเยอะมากอ่ะ อืมร้อนยังร้อนเลยแม่
นี่น่องอยู่นี่นี่
ระวังนะ
เอาไปแทะซะ
อืม แม่อย่าแทะนะอย่าแอบแทะนะ
<laughs> ของแม่หั่นหั่นเป็นเนื้อ
อืม ถ้าอยากแทะเดี๋ยวบอกบอกหนูเดี๋ยวหนูเคี้ยวป้อน
<laughs>
อือหือ
อืมเห็นแทะแล้วน่าอร่อย
งมไม่อร่อย อืม อือหืออร่อยจริง ทำง่าย
หอมหอมเครื่องนะ
ทำง่าย
อืม
คนคิดสูตรมาม่าก็เก่งๆเนาะ อืมแต่ว่าชอบใจเนี่ยม้วนเส้นกินใหญ่เลย อือหือ ไก่มันกรึบเอ้ยเป็ดอะมันกรึบ เคี้ยวมันเลย อือหือ
เนี่ยไข่
อืมกินหน่อยแม่เอาไหม
ไม่เอาไม่เอาไข่แม่จะเอาเนื้อเป็ด
อืมไข่
นี่เนื้อเป็ด ชิ้นใหญ่เลย
ชอบปะดิ
อร่อย
อร่อยนะ
มันนุ่มอ่ะ มันไม่ไม่ใช่เป็นจนเปื่อยเละแต่มันนุ่มไง
เคี้ยวกำลังมัน
อืม นุ่ม
อืม โอ้
ปีกก็มีเนี่ย
อื้อหือ
เอาแล้วแม่เริ่มเผ็ดแล้วเผ็ดพริกเผาหนูแหละ
อื้อหือ อืม เราต้องใส่มันไม่งั้นมันไม่
เขาเขาชอบเขาชอบกินพริกเผาชอบใส่พริกเผา
ไม่หอมนะ อืม
แซ่บมาก
อืมเพื่อยืนยัน ว่าเป็นเป็ดเป็ดแท้ไหม ก็เลยวางให้ดูว่าเป็ดแท้
ปากเป็ดทอดเขาก็มีขายนะ
อืมอืมอืม ก็กินเคยกินนะอร่อยดี ไม่รู้เขาชอบยังไงเนาะเคี้ยวเพลินเลยคุณผู้ชมเพลิน
กรอบ
เอาน้ำจิ้มแจ่วใช่ไหมเขามีแจ่ววางแล้วเป็ดปากเป็ดไปทอดให้กรอบเลยนะ
ใช่ใช่
แล้วก็ขาย อืม แทะเพลินเลยอ่ะคุณผู้ชมอร่อยอ่ะ อืมอร่อยจริง
อร่อยมากหอมมาก
คุณผู้ชมอยากอยากกินเป็ดพะโล้เอ้ยอะไรนะมาม่าเป็ดพะโล้ก็ง่ายๆ
มาม่าเป็ดพะโล้
ซื้อเป็ดซื้อมาม่ามา <laughs> ซื้อพริกเผามาถ้าใครกินเผ็ดนะ อร่อย อืม นี่เนื้อเนี่ย เนื้อเนี่ย
นี่มีกลิ่นลูกนี่กลิ่น
อืม
กลิ่นแม่ยกให้กลิ่น ขอบคุณครับ อืม
มันใหญ่กว่ากึ๋นไก่เนาะ
ใช่
กึ๋นเป็ดใหญ่กว่ากึ๋นไก่คุณผู้ชมดิอันมันเริ่มเลย อืม อืม แน่นกว่า มันแน่นกว่ากึ๋นไก่
อืม อืมเนื้อชิ้นใหญ่
อัน อืม อืมอร่อย อร่อยมาก อืม มันกรึบมากเลยอ่ะ ชิ้นอ่ะ ชิ้นมันแน่นมากมันไม่ไม่เหนียวนะ
เหนียวไหม อร่อยใช่ไหม จริงๆแม่กินแต่กึ๋นไก่ย่าง
แต่เนื้อมัน เนื้อมันแน่นมาก
ชอบซื้อกึ๋นไก่ย่างกิน โอ้โห
หนูว่าเหนียวไม่เหนียวอยู่ที่ อายุเป็ดอายุไก่ด้วยนะแม่เนาะใช่ไหมเมื่อก่อนเคยซื้อมาให้แม่ผัดกะเพราอ่ะ
น่าจะ
โหคุณผู้ชมเคี้ยวไม่ขาดต้องกลืนอ่ะ มันน่าจะเป็นไก่แก่เคี้ยวจนตรงนี้ปวดเลยแม่โอ้
เหรอ
ไม่ไหวเลยอ่ะแต่ก็ชอบมันชอบอะไรกรึบๆแบบพรุ่งพรุ่งนี้เช้ามาโอ้โห
สงสัย
ปวดระบมเลยอ่ะ ยิ่งกว่าหนังย่าง อืม อร่อยมากคุณผู้ชม มันมีรสกลิ่นเป็ด ว่าเอ๊ะมันเป็นเป็ดเนาะอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไปทำเป็ดพะโล้ไม่รู้มันก็เลยแบบออกกลิ่นเป็ดๆหน่อย อร่อยอร่อยถูกใจไหมแม่ เนาะ
ถูกใจแต่แม่เผ็ด
อืม
แม่เผ็ด
อืม
อร่อยมาก เส้นก็ยาว
อืม
ๆใช้มือ
ไม่ได้กัดมันเลยอ่ะ
ใช้มือช่วยสาวละ
อืม คุณผู้ชมเลย นี่ขนาดกินไปเยอะนะครับนี่ยังเหลืออีกน่องเบอเริ่มเลย เหลือน่องของน่องเนี่ยนะ เนื้อแน่นมาก อืม
อืมคืออะไร
อืมอร่อยเนาะ
แย่งกันต้นน้ำ
น้ำแห้งคุณผู้ชม อร่อยขนาดไหนอ่ะ
โอ้ยแม่เผ็ด
อืม อืม อืม
เผ็ดในไอ้เครื่องในซอง มาม่าเป็ดพะโล้อ่ะยังไม่เผ็ดเท่าไหร่เขาเติมเผาเข้าไปอ่ะ
แต่มันอร่อยเนาะมันหอม
เผ็ดเผ็ดพริกเผา อืมยังเหลืออีกตั้งน่องทั้งปีกอีก
อืม ใส่เยอะเนาะ
อืม
กินกันเยอะแล้วเนี่ย
อันนี้เผ็ดอีกแล้วอ่ะ กิน บ่อน้ำตา กินเผ็ดแล้วมันไหลง่าย <laughs> ไม่เหมือนลูกชายก็กินเผ็ดเก่ง วันนี้ป้านิดก็ต้องขอตัวลาก่อนนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ป้านิดเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ให้ป้ากับลูกนะคะ วันนี้ต้องขอตัวก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเดี๋ยวไปกินกันต่อ <laughs>
กินต่อ